สวัสดีชาวราศีเมษทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีเมษตั้งแต่วันที่ 1 ถึงวันที่ 15 พฤษภาคมนะครับว่าความรักของชาวราศีเมษจะเป็นเช่นไรนะครับผมและนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับและสำหรับใครต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปแล้วเช่นกันนะครับผม ก็เริ่มมาดูความรักของชาวราศีเมษในเดือนพฤษภาคมดีกว่าว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับก็ฝากกดติดตามฝากกด Subscribe แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้มากๆเลยขอบคุณทุกท่านที่มาดูดวงส่วนตัวผมด้วยนะครับขอบคุณครับ ก็มาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันก่อนนะครับเป็นไพ่ขึ้นมาว่าราชินีถือเหรียญหรือว่า Queen of Pentacles ไพ่ของผู้หญิงคนหนึ่งที่ถือเหรียญไว้ในมือแล้วก็ถือดอกไม้ไว้ในมือเพื่อรอใครสักคนหนึ่งอยู่เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้คือภาพของตัวตนของชาวราศีเมษหลายๆท่านที่คุณรักใครสักคนหนึ่งเนี่ยคุณก็เหมือนกับเราถือได้สิ่งดีๆให้กับคนที่เรารักอะเพราะฉะนั้นเวลาเขากลับมาหาคุณหรือคนรักของคุณที่เขามองเห็นคุณเนี่ยเขามักจะมองเห็นว่าคุณทำแต่สิ่งดีๆให้กับเขาตลอดให้ความสุขนะครับให้ทั้งดอกไม้ให้ความรักความใส่ใจ take care คุณอาจจะเป็นคนที่เหมือนกับ Queen ถือเหรียญรักและทุ่มเทรักและมั่นคงแล้วเหมือนกับรักแล้วเนี่ยรักจริงคือเช่นอะไรมีปัญหาความรักกันหรืออะไรกันเนี่ยคุณก็มักจะเป็นเหมือนกับเลือกทำในสิ่งที่มันดีๆให้กับคนที่คุณรักเสมอเพราะฉะนั้น Queen ถือเหรียญแบบนี้คือภาพของบ่งบอกความรักความรู้สึกของชาวราศีเมษที่เหมือนกับคุณถือเหรียญไว้ในมือถือดอกไม้ไว้ในมือเพื่อรอคนที่คุณรักเนี่ยกลับมาเฝ้ารอคำตอบว่าตอนนี้คุณอาจจะเหมือนกับ อยากจะรู้ว่าเขาเนี่ยจะกลับมารักคุณหรือเปล่าจะกลับมาเห็นคุณค่าของกันและกันหรือเปล่าจะกลับมาเห็นความรักกลับมาอยากได้สิ่งที่เราทำเพื่อเขาบ้างหรือเปล่าซึ่งไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าตัวตนของคุณเองเนี่ยเป็นผู้หญิงที่มีคุณค่าอยู่แล้วเป็นผู้หญิงที่มีคุณค่าเรื่องของความรักความมั่นคงในชีวิตความมั่นคงเรื่องของความรู้สึกเรื่องของหัวใจอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเวลาคุณรักใครเนี่ยมักจะเหมือนกับให้ไปจากหัวใจให้มาจากความรู้สึกให้ไปด้วยความรู้สึกที่มันดีๆอ่ะจนบางทีรู้สึกว่าอะไร10ไม้เท้าหรือ Ten of Wands เข้ามา จนบางทีเรารู้สึกว่าเหนื่อยนะหลายๆครั้งที่เหมือนกับให้หัวใจใครไปให้ความรักกับใครไปแต่รู้สึกเหมือนกับเดินทางมาตั้งนานไม่ถึงบ้านสักทีนึงเหมือนกับคนคนนึงที่กำลังแบกไม้เท้าเห็นไหมครับ ตั้งหลายอันเนี่ยฟันฝ่าอุปสรรคไปกับคนที่คุณรักหวังว่ามาปลายทางมันจะมีความสุขปลายทางเราจะสร้างครอบครัวปลายทางเราจะได้อยู่บ้านหลังเดียวกันปลายทางจะร่วมใช้ชีวิตแต่งงานสร้างครอบครัวมีความรักที่มีความสุขความมั่นคงเหมือนที่คุณแม่หลายท่านเนี่ยเป็นเหมือนกับคนที่คุณรักนั่นเองอยากให้เขาเป็นเหมือนกับที่เราเป็นนั่นแหละเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้คือบ่งบอกความรักของชาวราศีเมษหลายท่านว่าเหมือนกับเรารักใครสักคนหนึ่งไปก็หวังว่าเขาเนี่ยจะรักเราบ้างแต่บางทีมันก็เหนื่อยนะที่ทำอะไรไปแล้วเหมือนกับเขาไม่ต้องการนั่นเองเพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยควีนถือเหรียญเข้ามากับ10ไม้เท้าทั้งหมดทั้งมวลไพ่2ใบนี้เลยกลายเป็นเหมือนกับหลายๆคนเหนื่อยก็เลยเลือกที่จะนิ่งเฉยเลือกที่จะนั่งรอเลือกที่จะเฝ้ารอความรักว่าเนี่ยเขาจะกลับมาเห็นคุณค่าหรือเปล่าเขาจะกลับมารักเราหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดเขาไม่กลับเนี่ยไพ่ใบนี้ขึ้นมาว่าไพ่9ถ้วย นะครับ Nine of Cups หรือไพ่9ถ้วยก็จะเห็นภาพของผู้หญิงคนนึงที่เขาเหมือนกับหลับตาและเหมือนกับไม่มองความรักไม่มองถ้วยต่างๆนานาแล้วคิดว่าเขาทำดีที่สุดแล้วนั่นเอง เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้คือบ่งบอกความรักการทำนายดวงชะตาของชาวราศีเมษท่านว่าคุณก็เหมือนคนคนนึงที่ทำดีที่สุดหัวใจคุณก็เหมือนคนคนนึงที่รักเขาด้วยหัวใจอะรักไปหมดแล้วอะทุ่มเทหมดทุกอย่างแล้วพยายามทำทุกอย่างแล้วสุดท้ายเกิดเขาไม่รักสุดท้ายเกิดเขาไม่เลือก9ถ้วยก็เหมือนกับผู้หญิงคนนึงที่เหมือนกับบอกตัวเองว่าเราทำดีที่สุดแล้วอะบอกตัวเองว่าโอเคมันเข้าใจแล้วว่าเรารักเขาเนี่ยเท่าไหร่ก็ไม่พอ รักเขาแล้วมากแค่ไหนสุดท้ายถ้าไม่ได้อะไรก็แสดงว่าเขาอาจจะไม่รักเราเหมือนที่เรารักเขานั่นเองเพราะฉะนั้นหมดทั้งมวลของไพ่3ใบนี้คือความรักของชาวราศีเมษที่คุณเองอาจจะตัดสินใจที่ เราจะแคร์ตัวเองเราจะเลือกที่เปิดใจใหม่เริ่มต้นความรักใหม่เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆด้วยความรักกับคนที่ดีกว่านั่นเองเพราะฉะนั้นควีนถือเหรียญใบนี้กับไพ่9ถ้วยคุณอาจจะพบเจอความรักที่เข้ามาใหม่พบเจอการพูดคุยจากคนหลายๆคนสังคมใหม่ๆและเขาเหมือนกับเห็นแล้วไหมควีนถือเหรียญคุณอาจจะมีการเริ่มต้นความรักใหม่แล้วคุณอาจจะมีเริ่มต้นพูดคุยความสัมพันธ์ที่มันดีขึ้นไม่ต้องกลับมาเจ็บปวดไม่ต้องกลับมาเหนื่อยไม่ต้องกลับมาพยายามทำอะไรเพื่อใครอีกแต่ควีนถือเหรียญกับ9ถ้วยใบนี้บอกชาวราศีเมษหลายท่านว่าอยากให้คุณเนี่ยเป็นคนเดิมๆคนที่จริงใจคนที่เหมือนกับมั่นคงกับความรักคนที่เหมือนกับรักใครและใส่ใจรักใครและเอาดอกไม้เอาความรู้สึกดีๆเนี่ยไปมอบให้กับคนที่คุณรักเหมือนเดิมดีกว่า เพราะฉะนั้นความรักคือ10ไม้เท้า Ten of Wands เข้ามาอยากจะบอกชาวราศีเมษหลายท่านเลยว่าความรักของคุณเนี่ยที่คุณทำเนี่ยอยากให้ทำออกมาจากใจไม่ใช่ความพยายามเพราะความรักไม่ใช่การพยายามนะครับแต่ไพ่ใบนี้ว่าถ้าเกิดหลายๆครั้งมันเป็นการพยายามต่อสู้แล้วสุดท้ายมันไม่ได้อะไรอ่ะ มันไม่ใช่ความรักแท้หรอกเพราะฉะนั้น10ไม้เท้าใบนี้ว่าเราพยายามเข้าใจมันควรจะพยายามบ้างแต่ไม่ใช่ว่าพยายามตลอดเพื่อจะสร้างบ้านเพื่อไปอยู่บ้านหลังเดียวกันแต่สุดท้ายเป้าหมายมันคืออะไรถูกทิ้งไว้กลางทางนี้ก็ไม่ใช่นั่นเอง เพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมานะผมขึ้นมาแบบนี้ทั้งหมดทั้งมวลของ3ใบนี้ถ้าใครถูกทิ้งไว้กลางทางใครรู้สึกว่ารักใครสักคนหนึ่งมากๆทำดีกับเขามาตลอดทุ่มเททั้งหัวใจทุ่มเททั้งดอกไม้ทุ่มเททั้งเงินทองทุ่มเททั้งเหมือนกับทั้งชีวิตของเราเนี่ยมอบให้กับเขาคนเดียวอะมากกว่าความรักก็คือชีวิตของเราแล้วเนี่ยไพ่ใบนี้ว่าถ้าเกิดเราถูกทิ้งไว้กลางทางถูกเขาทำร้ายเราเขาอาจจะไม่แคร์ความรักของเราแสดงว่าเราเนี่ยอาจจะเหมือนกับทำอะไรไปเท่าไหร่ก็ไม่มีคุณค่ากับเขามากพอก็ควรจะบอกตัวเองว่า ออกมาเหมือนกับไพ่9ถ้วย บอกตัวเองว่าหยุดพักได้แล้วบอกตัวเองว่าอย่าไปแคร์ความรู้สึกตรงนั้นเลยอย่าไปแคร์มันเลยถ้าเขาไม่ได้รักเราอย่าไปแคร์เขาเลยถ้าเขาไม่แคร์เรา เพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่า Nine of Swords หรืออัศวินถือดาบเข้ามาคุณเมษหลายท่านเนี่ยผมขอทำนายดวงชะตาก่อนเลยว่าตั้งแต่เมษายนในดวงวันเดือนปีเกิดคุณเองเนี่ยนะครับอาจจะมีอัศวินถือดาบเข้ามาว่าปัญหาเนี่ยเขาจะกลับมาคุยกับคุณมีการติดต่อจากคนรักเก่ามีงานกลับมาเริ่มต้นใหม่กับคนเดิมมีการกลับมารักกันกลับมาปรับความเข้าใจกันหรือคุณอาจจะเหมือนกับหลุดพ้นจากปัญหาพอไพ่9ถ้วยอัศวินถือดาบบอกว่าคุณอาจจะเริ่มต้นความรักใหม่ มีคนเข้ามาช่วยเหลือเรามีคนเข้ามาพร้อมดูแลเราเข้ามาปกป้องเข้ามา protect เรากับสิ่งที่เราเคยเหนื่อยเคยเจ็บปวดเคยเสียใจมานานแค่ไหนเพราะฉันเคยเจ็บเคยเสียใจเคยร้องไห้ มามากเท่าไหร่อ่ะคุณอาจจะลืมไปหมดแล้วเพราะไพ่9ถ้วยกับไพ่ขึ้นมาอัศวินถือดาบ เมื่อเจอคนคนนี้ คนที่พร้อมจะดูแลคุณคนที่พร้อมจะเหมือนกับยอมเจ็บแทนอยากจะฟันฝ่าอุปสรรคไปกับคุณนั่นเอง เพราะฉะนั้นนี่คือการทำนายดวงชะตาของชาวราศีเมษหลายท่านว่าคนรักของคุณมีโอกาสที่จะกลับมาคุยกับคุณกลับมาเคลียร์ปัญหากลับมาเคลียร์ปัญหากลับมาดูแลกลับมาปกป้องกลับมาเหมือนกับฟันฝ่าอุปสรรคกลับมารักกันอีกเพราะอะไรเพราะไพ่ขึ้นมาว่า9เหรียญ สิ่งที่ชาวราศีเมษทำให้เขาคือไพ่9เหรียญเข้ามาคือเหมือนกับคุณเองเนี่ยไม่ใช่ผู้หญิงที่ไม่มีค่าอะไรนะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายคนหนึ่งที่มีคุณค่ากลับมาโสดแล้วความจริงแล้วกลับมาโสดกลับมาหล่อกลับมาสวยกลับมารวยมากอะความจริงเราไม่ต้องมานั่งเปลืองตัวไม่ต้องมานั่งเจ็บปวดไม่ต้องมานั่งเสียใจร้องไห้ด้วยซ้ำเพราะฉะนั้น9เหรียญใบนี้คือภาพของคนที่เป็นตัวตนของชาวราศีเมษแต่ท่านว่าคุณโสดแล้วคุณปังอะคุณโสดแล้วคุณมีคุณค่าเพราะฉะนั้นอย่าไปเสียดายอย่าไปกลัวความอยู่คนเดียวอย่าไปกลัวการโสดคุณอาจจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ดีกว่าเดิมด้วยซ้ำไปเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขากลับมาเนี่ยเพราะเขารู้ว่าผู้หญิงคนนี้รักเขามากแค่ไหนผู้หญิงคนนี้หรือผู้ชายคนนี้ทำดีกับเขารักเขามากเพียงใดเหมือนกับไพ่ควีนถือเหรียญเข้ามาทุ่มเทให้เขาเนี่ยมากมายยังไงนั่งอยู่ตรงนี้อยู่เลยแล้วคุณเป็นคนที่รักเขามากงานเรื่องของการที่เป็น support เรื่องการเงิน support เรื่องการให้หัวใจใครที่ไม่มีเงินเนี่ยก็คงยิ่งต้องหยิบดอกไม้เนี่ยให้กับคนที่คุณรักเพราะฉะนั้นคือดอกไม้คือตัวแทนของความสวยงามความโรแมนติกความใส่ใจความรักความมั่นคงความจริงใจหรือว่าหัวใจที่เรามอบให้กับใครสักคนหนึ่งไปนั่นเอง เพราะฉะนั้นไพ่3ใบนี้ เขากลับมาเพราะเขารู้ว่าชาวเมษหลายๆท่านหรือคุณเมษเนี่ยคือคนที่เหมือนกับเอาหัวใจไปฝากไว้กับเขาเอาหัวใจไปให้กับเขาทั้งดวงแล้วว่าเอาหัวใจไปให้กับนางสีดาทั้งที่นางสีดาอาจจะไม่รักเขาก็ตามเพราะฉะนั้นนี่คือไพ่ของคนรักของชาวราศีเมษที่เหมือนกับเขารู้แต่ว่าคุณอาจจะเป็นคนคนหนึ่งนะที่เป็นเหมือนกับไพ่ควีนถือไม้เท้าเข้ามา เป็นคนหนึ่งที่เหมือนกับอาจจะมองว่าไม่ดีอาจจะมองว่ามีปัญหาอาจจะมองว่าข้างนอกดูแข็งแกร่งข้างนอกดูไม่สนใจเขาข้างนอกดูเหมือนกับไม่ดีพอสำหรับเขาอะแต่ไพ่ใบนี้บอกว่าควีนถือไม้เท้าอาจจะเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่เหมือนกับดูใจร้อนดูใช้อารมณ์ดูเหมือนกับไม่มีเหตุผลแต่ความจริงแล้วควีนถือเหรียญเข้ามา9เหรียญ แต่เป็นคนนึงนะที่เหมือนกับจะร้ายยังไงจะไม่ดียังไงเนี่ยแต่ก็รักเธอแต่ก็หัวใจให้กับเขาแต่ก็มีหัวใจแค่เธอคนเดียวอะแต่ก็รักเขาแค่คนเดียวเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ทั้งหมดทั้งมวลคือไพ่ของคนรักของชาวราศีเมษที่เขารู้แหละว่าคุณเนี่ยเอาหัวใจไว้ให้เขาต่อให้คุณจะร้ายเพียงใดต่อคุณจะสร้างปัญหากับเขาไว้มากมายต่อให้คุณจะเป็นคนที่ไม่ดีพอสำหรับเขายังไงก็ตามแต่ถ้าเกิดเป็นเรื่องหัวใจเป็นเรื่องของความมั่นคงเป็นเรื่องของความรักเป็นเรื่องของความรู้สึกดีที่เราให้ใครสักคนหนึ่งไปเนี่ยถ้าเกิดเปรียบเทียบกันด้วยความรักด้วยหัวใจเนี่ยเราไม่เคยแพ้ใครเลยนะ เราไม่เคยแย่เราไม่เคย drop เราไม่เคยต่ำกว่าใครเลยนะเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้คือเหมือนกับคนคนหนึ่งที่เหมือนกับดูร้ายดูเป็นเหมือนยักษ์เป็นมารดูเหมือนกับทศกัณฐ์น่ะแต่เหมือนกับมีหัวใจเพื่อนางสีดาคนเดียวมีหัวใจเหมือนกับเอาหัวใจไปฝากไว้กับนางสีดาแค่นั้นแหละสุดท้ายนางสีดาจะไม่แคร์หรือทำร้ายเขายังไงตามหรือจะทิ้งไว้กลางทางหรือจะบีบหัวใจมันให้พังไปก็ตามเขาก็ยังคงรักมันอยู่นั่นเอง เพราะฉะนั้นควีนถือเหรียญกับไพ่9เหรียญใบนี้บอกชาวราศีเมษท่านว่าต่อให้เขาจะทำร้ายคุณแค่ไหนอะต่อให้เขาทำให้คุณเจ็บปวดแค่ไหนแต่คุณก็ยังเหมือนกับมีหัวใจไว้กับคนคนนี้นั่นเองเขาถึงกลับมาไงเขาถึงกลับมาเห็นคุณค่ากลับมารักคุณนั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่าควีนถือไม้เท้ามาดูกันต่อเพราะนี่คือเรื่องของการอนาคต นะครับควีนถือไม้เท้าใบนี้บอกชาวราศีเมษท่านว่าถ้าเกิดคุณไม่แคร์เขาแล้วถ้าเกิดคุณตัดสินใจว่าจะไม่รักเขาแล้วอะแล้วตัดสินใจว่าเราจะไม่อยากเจ็บปวดหรือเสียใจอีกล่ะเพราะเราทุ่มเทมามากพอแล้วไพ่ใบนี้9ถ้วยกับควีนถือไม้เท้า คุณก็จะพบเจอการเริ่มต้นความรักใหม่ที่เหมือนกับคุณสามารถเลือกที่จะแคร์ตัวเองนะเลือกที่จะรักตัวเองได้แล้วถึงเวลาที่ต้องกลับมารักตัวเองได้แล้วเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่าคุณอาจจะพบเจอความรักใหม่ที่เหมือนกับคนที่จะเข้ามาดูแลเข้ามาใส่ใจการเริ่มต้นใหม่ที่ดีกว่าเดิมหรือการเริ่มต้นใหม่กับคนเดิมที่ดีกว่าเดิมนั่นเองนะครับทั้งหมดทั้งมวลไพ่3ใบนี้เพราะฉะนั้นถามว่าคนรักเก่าถ้าเขากลับมาล่ะเป็นยังไงบ้างไพ่10ไม้เท้าคุณคงรู้สึกเหมือนกับเจ็บและจำอะเหนื่อยจนบางทีรู้สึกว่าถ้าเกิดเจ็บจนพอแล้วรู้สึกว่าเหมือนกับรักให้ตายก็ไม่ไหวรู้สึกเหมือนกับรักอยู่ไหมยังรักเขาอยู่ยังคงมีความผูกพันยังมีความมั่นคงยังมีความรู้สึกที่เหมือนกับควีนถือเหรียญน่ะ ยังรักอยู่ไหมยังรักอยู่แล้วแต่มันเจ็บเกินเหมือนกับควีนถือไม้เท้ากับ10ไม้เท้าอ่ะมันเจ็บเกินกว่าเราจะกลับไปเจ็บปวดอีกกลับไปร้องไห้กับเรื่องเดิมๆอีกจนบอกตัวเองว่าเราควรจะกลับมารักตัวเองได้แล้วกลับมาเข้มแข็ง กลับมาเหมือนกับถ้าหากเราไม่เคยถูกเขาทำร้ายถ้าเกิดไม่เคยถูกเขาทิ้งไปเนี่ยวันนี้เราคงไม่รักตัวเองหรอกวันนี้เราคงไม่รู้จักตัวเองหรอกวันนี้เราคงไม่รู้หรอกว่าเราอยู่คนเดียวอาจจะดีกว่าอยู่กับเขาด้วยซ้ำวันนี้อาจจะไม่กลับมารู้จักหรอกว่าคุณค่าของตัวเองเนี่ยมันเป็นเช่นไรเพราะฉะนั้นทั้งหมดทั้งมวลถ้าเกิดใครผิดหวังเสียใจเรื่องของความรักและคิดว่าเราไม่ทนแล้วอะ ยังรักเขาอยู่แต่มันเจ็บเกินกว่าจะโดนอีกครั้งหนึ่งหรือว่าการเหมือนกับรักให้ตายก็ไม่ไหวแล้วเนี่ยไพ่ใบนี้บอกว่าถ้าหากเราไม่เคยเจ็บไม่เคยเสียใจวันนี้เราคงไม่เห็นคุณค่าตัวเองวันนี้เราไม่คงไม่กลับมารักตัวเองได้หรอกเพราะฉะนั้นวันนี้คุณอาจจะเป็นควีนถือไม้เท้าเข้ามากับไพ่9เหรียญ เห็นความสุขที่แท้จริงเห็นคุณค่าของตัวเองที่แท้จริง เห็นความสุขเห็นคุณค่าเห็นความรักตัวเองที่เหมือนกับอยู่คนเดียวอาจจะมีความสุขนะครับผมหรืออาจจะเหมือนกับมีคนใหม่ๆที่ต้องการเข้ามาคุยเข้ามาดูแลเข้ามาใส่ใจคุณมากกว่าการอยู่กับคนคนนั้นก็ได้นะ เพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่า Nine of Cups หรืออัศวินถือถ้วยเข้ามา สำหรับคนที่เหมือนกับเลิกกับคนที่คุณรักไปผมขอตอบเลยว่าจะมีการทักทายกลับมาคุยกันรักษาความรู้สึกเขาจะกลับมาคุยกับคุณเพราะเขาอยากจะเหมือนกับถือถ้วยไว้ในมือ เขายังเห็นคุณค่าคุณอยู่นะกันเขายังอยากจะรักษาคุณไว้อยู่เพราะเขาทำไมควีนถือเหรียญเข้ามานะครับกับไพ่9ถ้วยอัศวินถือดาบ9เหรียญ นะครับทั้งหมดทั้งมวลของไพ่ชุดนี้คือความรักของชาวราศีเมษหลายท่านที่คนรักของคุณเนี่ยเขาอยากจะรักษาคุณไว้เขาเหมือนกับคุณดีกับเขามากคุณรักเขามากคุณเป็นคนที่มั่นคงจริงใจกับเขามากทุ่มเทหัวใจให้กับเขามากๆเขาเลยอยากจะรักษาคุณเอาไว้นั่นแหละนี่คือสิ่งที่เขากลับมาครับเพราะฉะนั้นไพ่ต่อมาคือการทำนายดวงชะตาเรื่องของอนาคตหรือการที่ผมแนะนำชาวราศีเมษหลายๆท่านเลย ไพ่ใบนี้ขึ้นมาว่า7เหรียญเข้ามาหรือว่า Seven of Pentacles นะครับไพ่7เหรียญใบนี้บ่งบอกความรักของชาวราศีเมษว่าสิ่งที่ผ่านๆมาเนี่ยมันเหมือนกับสิ่งที่เราเพาะปลูกต้นไม้อะคุณอย่าไปคิดถึงเลยว่าสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยคุณได้อะไรกลับคืนมาแต่จงจำไว้เถอะว่าสิ่งที่เราทำลงไปทั้งหมดเนี่ยมันคือทำดีที่สุดแล้วอะทำดีที่สุดแล้วถ้าเกิดเขาไม่เข้าใจถ้าเกิดเขาไม่รักเราอย่าไปเสียดายมันเลยเพราะความรักที่เราทำลงไปเนี่ยมันทำมาจากหัวใจเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกตัวเองนะครับชาวราศีเมษหลายท่านทำดีที่สุดแล้วถ้าเกิดไม่เห็นมีใครเข้าใจไม่เห็นมีใครต้องการไม่เห็นมีใครรู้เลยอะเรารู้ตัวเราเองคุณเมษรู้ตัวเองคุณรู้ตัวคุณเองไม่ต้องมาให้ใครรู้หรอกเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้แหละคือชาวราศีเมษหลายท่านลองประเมินดูนะกันว่าถ้าเกิดเราทำอะไรไปแล้วไม่ได้อะไรกลับคืนมาถ้าเกิดเรารักเขามากสุดหัวใจแล้วสุดท้ายเขาหัวใจเราไปทิ้งอะ ไพ่ใบนี้บอกว่าแสดงว่าเราเนี่ยรักเขาอยู่ข้างเดียวแสดงว่าความรักที่เราให้เขาไปเนี่ยไม่ได้มีความหมายมากพอแต่ไพ่7เหรียญใบนี้บอกว่าคนรักของคุณเนี่ยเขารู้นะว่าคุณรักเขามากแค่ไหน เขารู้นะว่าคุณดีกับเขามากแค่ไหนและสิ่งดีๆเหล่านั้นเนี่ยมันยังคงเหมือนกับเขายังนึกถึงหลายๆอย่างที่คุณเมษเนี่ยทำให้กับเขาอยู่เลยเขาถึงกลับมาเขาถึงยังมีการมาดูมาคุยหรือกลับมาเหมือนกับยังรักษาความรู้สึกของเราไว้อยู่โดยการทักมาบ้างคุยกับเราบ้างหรือการกลับมาของเขานั่นเองนะครับ จะกลับมาแบบไหนก็ตามเพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาขึ้นมาว่า The World เข้ามา The World ในที่นี้คือการเกิดใหม่การเริ่มต้นใหม่การเหมือนกับเกิดใหม่การเริ่มต้นชีวิตใหม่การเปิดโลกใหม่ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้คือการแนะนำชาวราศีเมษท่านว่า The World เข้ามากับ7เหรียญ ถ้าคุณทำดีที่สุดแล้วเขาไม่กลับมาถ้าคุณทำดีที่สุดแล้วแล้วคุณคิดว่าคุณไม่มีความสุขคุณไม่อยากจะกลับไปเจ็บปวดเสียใจอีก ไพ่ใบนี้คือ The World คือการเหมือนกับมันถึงเวลาแล้วนะที่เราต้องเริ่มต้นใหม่กับชีวิตของตัวเองมันถึงเวลาแล้วนะที่เราต้องมองหาความสุขเพื่อตัวเองบ้างมันถึงเวลาแล้วนะที่เราเหมือนกับต้องรักตัวเองแล้วมันเจ็บเกินที่ต้องเดินอีกครั้งหนึ่งมันเจ็บเกินมันเหนื่อย ที่ต้องมานั่งเจอแบบนี้เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยชาวราศีเมษคุณอาจจะไม่ได้หมดรักใครสักคนหนึ่งหรอกแต่คุณอาจจะหมดแรงจนเหมือนกับ ไปเป็น The World ดีกว่าไปเจ็บไกลๆไปเริ่มต้นใหม่ไกลๆไปร้องไห้ไกลๆดีกว่าเจ็บปวดเสียใจร้องไห้อยู่ตรงที่เดิมๆความรักยังอยู่ทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิมแหละแต่มันเจ็บมันหมดแรงแล้วนั่นเอง เพราะฉะนั้นไพ่ใบสุดท้ายผมขึ้นมาว่า Eight of Pentacles หรือไพ่หนึ่งเหรียญนะครับไพ่ใบนี้แนะนำชาวราศีเมษหลายท่านว่าบทสรุปความรักของคุณเนี่ยมันคือ1เหรียญผมขอทำนายเลยนะกันว่าตั้งแต่เดือนเมษายนเป็นต้นไปเนี่ยชาวราศีเมษพบเจอความสุขคุณอาจจะพบเจอความสุขที่แท้จริงพบเจอความรักที่มีคุณค่ามากขึ้นเพราะฉะนั้นใบนี้คือ1เหรียญเข้ามา มันคือเหรียญเดียวคุณควรจะเห็นคุณค่าตัวเองก่อนแล้วคนรักของคุณก็จะเห็นคุณค่าคุณเองครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้แหละที่ชาวราศีเมษทั้งหมดทั้งมวลที่ผมดูไปทำนายไปให้คนรักของคุณจะกลับมามันคือของขวัญมันคือรางวัลของปีใหม่ไทยเดือนเมษายน หรือว่ามันคือของขวัญของชาวราศีเมษหลายท่านเลยว่าสิ่งที่คุณทำไปทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย มันคือไพ่หนึ่งเหรียญทำดีที่สุดแล้วครับทำดีที่สุดแล้วเขาจะกลับมาคุณคือคนที่มีคุณค่าคุณคือคนที่ดีที่สุดสำหรับเขาแต่ถ้าเกิดเขาไม่กลับมาคุณก็จะพบเจอคุณค่าของตัวคุณเองคุณจะพบเจอความสุขใหม่ๆพบเจอคนรักที่เหมือนกับเข้ามาเห็นคุณค่าของตัวคุณเองนั่นเอง นะครับผมนี่คือบทสรุปความรักของคุณเองนะครับก็มาดูไพ่ของคนรักของชาวราศีเมษดีกว่าว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ไพ่ใบนี้ก่อนเลยนะกัน นะครับเดี๋ยวค่อยมาดูกันก็ได้อะไพ่หนึ่งถ้วยถ้าเกิดเขาไม่กลับมาตอนนี้คนรักของชาวราศีเมษตอนนี้เขาอาจจะมีการเริ่มต้นความรักใหม่หรือมีความสุขใหม่ๆเข้ามาแต่หนึ่งถ้วยใบนี้คือความรักที่เหมือนกับคุณสองคนเคยเป็นนกคู่เคียงคู่กันมาก่อนเพราะฉะนั้นความรักครั้งนี้ เขายังรู้นะว่าคุณสองคนยังรักกันอยู่เขายังรักคุณอยู่นะกันเขายังรู้นะว่าคุณคือความสุขของเขาเขายังรู้นะว่าคุณถือถ้วยมอบแต่สิ่งดีๆให้กับเขาอะเขายังจำได้นะว่าคุณชื่ออะไรเขายังจำได้นะว่าคุณเคยทำอะไรกับเขาบ้างเขายังจำได้นะนึกถึงเรายังคิดถึงเราอยู่นะแต่ไพ่ใบต่อมา ขึ้นมาว่า Page of Cups หรือเด็กถือถ้วยตอนนี้เขาอาจจะเหมือนกับเริ่มต้นความรักใหม่ตอนนี้เขาจะเจอคนใหม่ๆเข้ามาคุณก็เลยกลายเป็นคนที่ตกกระป๋องคุณก็เลยกลายเป็นเหมือนกับคนเก่าที่มีปัญหาเขาก็เลยเหมือนกับมองว่าคุณเนี่ยไม่ดีมองคนใหม่ดีกว่าเพราะมันเป็นการเปิดคนใหม่การเริ่มต้นคนใหม่การเริ่มต้นความรักใหม่เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาไม่กลับมาแสดงว่าเขายังมีคนใหม่อยู่แต่หนึ่งถ้วย เขาจำได้แน่นอนว่าคุณเคยรักเขามากแค่ไหน เขาจำได้แน่นอนว่าผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ย เคยดีกับเขาเคยช่วยเหลือเขาเคยทำสิ่งต่างๆมอบความสุขให้เขาเนี่ยให้หัวใจเขาเนี่ยมากแค่ไหนและเขาก็รู้ได้ว่าเขาได้หัวใจของใครไปนั่นเอง เพราะฉะนั้นไพ่2ใบนี้คือบทสรุปมากของชาวราศีเมษว่าคนรักของคุณเนี่ยคือ Emperor เข้ามากับ1เหรียญแน่นอนครับคุณดีกับเขาแน่นอน1เหรียญ คุณทำดีกับเขามากมายเลยเขาจำได้นะครับผมว่าคุณดีกับเขามากแค่ไหน เขาเห็นคุณค่าคุณนะครับและเขารู้ด้วยว่าคุณรักเขามากแค่ไหน คุณเคยช่วยเหลือเขาคุณเคยอยู่กับเขาตอนเขาลำบากคุณอาจจะเคยดูแลห่วงใยเขาไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินการใส่ใจการห่วงใยการดูแลเรื่องเงินทองหรือมอบความสุขให้กับเขาด้านไหนก็ตามเขายังจำมันได้อยู่แต่คุณลองดูนะว่าวันที่คุณเจ็บปวด Emperor ใบนี้ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะรู้จักใครสักคนหนึ่งที่เป็นผู้ชายคนหนึ่งที่เขาอาจจะรักตัวเองมากกว่าแคร์ตัวเองมากกว่าเราเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาเป็นแบบนี้ Emperor ถ้าเกิดเขายังเป็นแบบนี้อยู่ถ้าเกิดเขายังเป็นนิสัยแบบเดิมๆถ้าเกิดเขายังทำร้ายเราอยู่แบบนี้ถ้าเกิดเขาไม่แคร์เรามากพอมองว่าต้องเป็นฝ่ายง้อฝ่ายแคร์เขามอบแต่สิ่งดีๆให้กับเขาไปเนี่ย ไพ่ใบนี้คือ Emperor นั่นคือคนรักที่เขาเหมือนอาจจะคิดถึงตัวเองเห็นแก่ตัว มากเกินไปมากกว่าเราหรือเปล่าเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้ว่าถ้าเกิดเขาเป็นคนดีในที่สุดท้ายถ้าเกิดเขาไม่แคร์คุณตอนที่คุณมีน้ำตาหรือเสียใจอ่ะคุณลองถามตัวเองดูดีนะกันว่า Emperor ใบนี้คุณยังจะรักคนที่เขายังทำร้ายคุณอยู่หรือเปล่าคุณยังจะให้อภัยคนที่เขาเคยทิ้งคุณไปอยู่หรือเปล่าลองถามตัวเองดูดีๆนะกันนะครับ ไพ่ใบสุดท้ายผมเป็นไพ่ Oracle นะครับผมแนะนำชาวราศีเมษว่า set your course นะครับผม have a plan แล้วก็ know where you wish to go ไพ่ใบนี้บอกชาวราศีเมษว่าผมอยากให้คุณเนี่ยให้ไพ่ Oracle ใบนี้แนะนำชาวราศีเมษเลยนะครับผมว่าอยากให้คุณเนี่ยตัดสินใจในสิ่งที่คุณรู้สึกตัดสินใจที่คุณอยากจะเป็นอยากจะเลือกหรือการที่คุณวางแผนเอาไว้ถ้าคุณยังวางแผนการสร้างครอบครัวคนที่คุณรักอยู่ยังวางแผนที่รอใครสักคนหนึ่งกลับคืนมาอยู่ ก็อยากให้คุณเนี่ยอดทนแล้วก็เริ่มต้นใหม่กับคนนี้อีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งสุดท้าย นะครับให้อภัยคนที่เขาเห็นแก่ตัวเคยทิ้งเราไปเคยทำร้ายเราไปถ้าเกิดคุณคิดว่าคนนี้มันเห็นแก่ตัวมันทำร้ายเรามากมายแล้ว มันเจ็บจนไม่ไหวแล้วมันเจ็บจนเหมือนกับเราไม่รักไม่ได้หมดรักแต่หมดแรงแล้วเนี่ยเจ็บจนพอแล้วเนี่ย ไพ่ขึ้นมาเห็นไหมครับ set your course เริ่มต้นชีวิตใหม่มันไม่ได้ยากเลยนะทำดีที่สุดแล้วอ่ะเราเป็นฝ่ายที่ต้อง เขาตั้งหากต้องเป็นฝ่ายที่เสียดายเราไม่ใช่เราต้องเป็นฝ่ายที่ต้องแคร์เขาเพราะฉะนั้นเห็นไหมครับ the right direction จงไปทำในสิ่งที่ควรจงทำในสิ่งที่ถูกต้องให้กับตัวเราเองเถอะถึงเวลาที่ต้องทำในสิ่งที่มันถูกได้แล้วทำในสิ่งที่มีความสุขได้แล้วเริ่มต้นจากความสัมพันธ์ที่การกำเนิดใหม่การเริ่มต้นใหม่ที่ดีกว่าเดิมดีกว่าใหม่นั่นเอง ก็ขอบคุณชาวราศีเมษทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมฝากกดติดตามฝากกด Subscribe ด้วยนะครับและใครต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้เช่นกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ